อ้าวเก่งเก่งเก่งอ่ะกินข้าวมา
อ่ะยกขึ้นยกขึ้นเออ
โอ้เก่งจังเลยโอ้กินข้าวเก่งจังเลยโอ้ กินข้าวเก่งอ่ะเก่งเก่งโอ้ อร่อยมากเลยเงียบโอ้ เก่ง
เลือดกันชู้สกเถอะละ
โอ้แซ่บหลายโอ้ยแซ่บหลายโอ้ยแซ่บหลายเนาะลุงเนาะ โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย วิธีกินข้าวแบบใหม่
แม่ว่ากินเลย
<laughs> อีหลากินแหละ
อีหลากินรสอีหลากินรสอีหลากินรส
อ่ะกิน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 ข้าวมากินข้าวกินข้าวกินข้าวเอาเร็ว กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
จานมาน้ำหลัง
โอ้เลี้ยงหอดใหม่ขัดเข่ามาเนี่ย <laughs> เออเก่งเก่งลูกเก่ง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  อ่ะอาจารย์กินจานกินจานอาจารย์อาจารย์เนี่ยจานจานเอา นะกินอันนี้มาอันนี้มาอันนี้มาอ่ะอาจารย์ อาจารย์อาจารย์อ่ะ
วันไหนเพี้ยนบ่
อันนั้นเบียร์อันนั้นเบียร์
จ้า
เก่ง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 อ่ะกินข้าวกินข้าวกินข้าวอีก โอ้
ลูกไปเองแต่ว่า
วันนี้มีกับข้าวนะครับต้มปลา ต้มปลาขอ ปลาช่อนปลาช่อนเดี๋ยวซดก่อน ซดน้ำก่อน อือหือ แซ่บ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  อ่ะกินข้าวกินข้าวกินข้าวให้พ่อบังนะกินข้าวให้พ่อบังเร็วกินข้าวกินข้าว กินข้าวกันแม่ กินข้าวกันลูก
เร็วเร็วเร็วกินข้าวกันเร็ว
เร็วๆมากินข้าวก่อนเร็วๆ ชื่นใจ
ไปแล้ว
เออกินข้าวก่อน มา มากินเลยนะพอกินนะ พอกินนะ พอกินนะ เอานะ อืมอืม อืม อืมอ่ะ
พอกินเบิดแล้ว พอกินเบิดแล้ว
อ่ะเหลือน้อยหนึ่งเหลือน้อยหนึ่งอ่ะกินกินมัมมัม อ่ะกิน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  เออ โอ้วิธีกินข้าวแบบใหม่ <laughs> ทุกคนใช้ช้อนเนี่ยเป็นผิดวิธีนะครับนะฮะ นี่กินนี้ผิด
น้องชื่นใจ
ผิดวิธีนะครับ วิธีที่ถูกต้องคือกินแบบน้องชื่นใจนะครับ <laughs> ชื่นใจ แซ่บไหมลูก โอ้โหไปแล้วไปเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วว้าย <laughs> โอเคคลิปนี้ กินข้าวคุณผู้ชมครับน้ำพริก ผักดอง แล้วก็ ต้มปลา คลิปนี้ลาไปก่อนมาสั้นๆไปแล้วครับสวัสดีครับ